ค่ะวันนี้น้ำพามาลื้อกระถางเจ้าต้นนี้นะคะ ปัญหาฮาโวเทียหน้าฝน แล้วต้นนี้ปรากฏว่าเขาอยู่กันแน่นมากค่ะ ต้นนี้น้ำชำแยกไปชำหลายรอบแล้วนะคะ ได้หลายกระถางละ แต่ว่าเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาดูเขาจนมันแน่นกระถางแบบนี้อีกแล้วค่ะ พอแน่นกระถางอย่างนี้ปัญหาก็เกิดแล้วค่ะ บางทีรดน้ำไปแล้วก็ดินก็ไม่แห้งมีความชื้นก็เกิดปัญหาการเน่าขึ้นมา นี่ วันนี้ก็จะมารื้อดู ถ้าต้นไหนที่ยังไม่ยังไม่เน่าเสียนะคะ เราก็จะเอาออกไปชำนะคะ เนี่ยค่ะ ด้วยความที่เขาแน่นมาก รากบางส่วน ก็ ก็ไม่ได้กินปุ๋ยนะคะ ไม่ได้กินปุ๋ยไม่ได้อยู่ในดินเนี่ยค่ะ ก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาสำหรับเอ่อกอที่แบบอยู่กันเป็นกอแล้วก็ มีความแออัด ก็เป็นเป็น เนี่ยเป็นเศษรากเศษใบเขานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีดินอยู่นะ เพราะว่าเวลาที่เขาโตโตขึ้น เบียดเบียดกันเนี่ย อันเนี้ยบางทีก็เกิดการทิ้งราก อันนี้ก็เป็นเศษรากเก่าๆเห็นไหมคะ รากเหลือประมาณขนาดนี้เองค่ะ น้องๆเหลือกัน เอ่อรากเหลือกันนิดเดียวนะคะ ถ้าเราดูแล้วว่าถ้าไหนรากฝ่อเราก็เอาออก เอาเฉพาะรากที่ที่ยังดีๆอยู่ อ่านี่ค่ะ แบบนี้ค่ะที่เน่า นี่อันนี้เน่าแล้วนะคะ ถ้าเน่าเนี่ยจะเริ่มเน่าจากบริเวณรากก่อน แล้วก็จะทำให้ราก รากไม่มีราก แล้วก็จะเน่ามาที่ลำต้น ก็เอาส่วนที่เน่าออก ก็เหลือประมาณขนาดนี้ค่ะ ก็เอาไปปลูกได้ ว่าต้นตรงนี้เนี่ยมีเพลี้ยหรือเปล่า ถ้าโดยรวมไม่ค่อยไม่ได้มีเพลี้ยมีอะไรเราก็จะลงปลูกได้เลยนะคะ อันไหนที่มีรากยังยาวอยู่ เดี๋ยวก็จะเราก็จะใช้กระถางใหญ่เนี่ยค่ะปลูกรวมกัน แต่ว่าต้นไหนที่รากไม่ค่อยมี เดี๋ยวเราก็จะใช้กระถางเล็กนะคะ อันนี้เป็นกระถางรวมนะคะ พี่น้ำจะปลูกหลายต้นนิดนึง ก็ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จริงๆต้นนี้ เอ่อ ฮาโวเทียเนี่ย เขาจะมีรากลงไปค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็ลึกนะคะ แต่วันนี้ที่เห็นก็คือเขาทิ้งรากไปนะคะ เริ่มมันเริ่มแน่นแล้วเราไม่ได้จัดการ มันก็อาจจะ เอ่อ เกิดการทิ้งราก หรือว่าเกิดการเน่าอะไรได้ง่าย พอเริ่มแน่นเนี่ย ก็อาจจะต้องมีแยกกระถางบ้าง ดูแลเขาบ้างนะคะ คือถ้าทิ้งไว้นานมันก็จะเป็นปัญหาแบบแบบนี้ได้ค่ะ ค่ะ พี่น้ำก็กระถางนี้พี่น้ำจะปลูกแค่สาม สามต้นแบบนี้ อ่า อันนี้ภารกิจของพี่น้ำก็เสร็จแล้วนะคะ ในการที่จะช่วยเจ้าต้นฮาโวเทียนะ ที่เป็นฟอร์มกอตอนนี้แตกออกมาเป็นกระถางเล็กๆแล้วเรียบร้อย อ่า แต่ละคนไม่ต้องก็สำรวจฟอร์มกอของตัวเองนะคะ ไม่ต้องรอให้เน่าแบบพี่น้ำก่อนนะ แล้วค่อยเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะ ก็เปลี่ยนกระถางให้ได้เลย อันนี้เนื่องจากว่าเขามีความ เอ่อ ต้นเขาเนี่ยเคยชื้นอยู่ พี่น้ำก็จะไม่รดน้ำนะ จนกว่าจะประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก็แล้วแต่ว่า เอ่อ ดูสภาพ เอ่อ อากาศที่บ้านพี่น้ำก่อน แต่ละบ้านก็อาจจะไม่เหมือนกันนะ ระยะเวลาของการรดน้ำเนี่ยมันไม่ได้ตายตัวว่าจะต้องหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ เราดูที่เรื่องของความชื้น เรื่องของ เอ่อ สภาพอากาศอะไรต่างๆ แล้วก็ดินปลูกที่แต่ละคนใช้ เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องฝึกสังเกต เอ่อ ต้นไม้ที่เราเลี้ยงด้วยนะคะ ว่า เท่าไหร่ถึงควรที่จะ รดน้ำได้ แต่อย่างน้อยก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยแหละค่ะ ที่พี่น้ำก็จะไม่รดน้ำเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังอย่างไรพี่น้ำมาอัปเดตให้ดูกันอีกนะคะ อันนี้คือสัปดาห์ที่ หนึ่งผ่านไปนะคะ เราจะเห็นว่ามีบางต้นที่เกิดอาการเน่า อันนี้พี่น้ำไม่ได้ เอ่อ รดน้ำเลยนะคะ ยังไม่ได้รดน้ำเลย อันนี้คือปลูกแล้วก็เอาทิ้งไว้ อ่า อยู่ในร่มมีแสงค่ะ เนี่ย อันเนี้ย อย่างอันเนี้ยค่ะ ที่ว่ามันมีการเน่าแบบเนี้ยนะคะ ถ้า อ่า เดี๋ยวเราลองมาดูว่า สักสองสัปดาห์เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้พี่น้ำไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ เพราะว่าคาดว่าน่าจะมีการ เอ่อ เน่าเดิมอะค่ะ นี่แบบนี้คือเน่าอันนี้คือมาเห็นอีกทีคือช่วยไม่ได้แล้วนะคะ นี่ อ่า แบบนี้เน่าไปแล้ว อ่า อันนี้ยังไม่เน่านะคะ นี่แบบนี้แบบนี้ก็เน่าแล้วนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวถ้าปักเนี่ย อันนี้มันก็จะเน่าหรือเปล่า เพราะว่าเนี่ยมัน มันจะเน่าเข้าไปที่ต้นแล้วค่ะ อาจจะช่วยไม่ทันแล้วแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวปักไว้ในนี้ก่อนนะคะ ก็อาจจะไม่แน่ใจว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่ามันก็มี เอ่อ ถ้าเชื้อมันเข้าไปภายในลำต้นแล้วก็อาจจะเกิดการเน่า อ่ะ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปค่ะ ก็จะเหลือต้นอื่นๆนะคะ ที่ยังดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเซตนี้จะมีเหลืออีกสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวสัปดาห์ที่สองมาติดตามให้ดูค่ะ อันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เข้าสัปดาห์ที่สามแล้วค่ะ วันนี้พี่น้ำพามาดูว่ายังมีการเน่าอยู่หรือเปล่า แล้วเราจะรดน้ำได้หรือยัง อ่า อันนี้ก็ไม่มีการเน่าแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ เดี๋ยววันนี้พี่น้ำว่าจะลองรดน้ำแล้วค่ะ เพราะว่าเริ่มที่จะมีเอ่อรอยย่นๆที่บริเวณต้นละ แสดงว่า อ่า เริ่มมีการขาดน้ำละ อันนี้เข้าสัปดาห์ที่สามละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆลดน้ำก่อนนะ คือรากเขายังน้อยนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลดให้มันชุ่มทั้งกระถางนะคะ ลดแค่บริเวณรากก็พอ เนี่ยพี่น้ำลดแค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราดูอาการต่อ ลดแค่พอให้รากเขาได้น้ำก็พอ อันนี้เราจะไม่ลดให้รั่วออกจนก้นกระถางนะคะ อันนี้จะลดแค่บริเวณรากนิดหน่อย อ่ะ พอแล้วค่ะแบบนี้ ถ้าต้นไหนที่คิดว่ายังมีอาการเน่าอยู่ ยังไม่ต้องรดก็ได้นะคะ แต่นี้พี่น้ำคิดว่าไม่น่าจะเน่าแล้วค่ะ พี่น้ำก็จะรดทุกต้นเลย แต่รดต้นละนิดค่ะ อ่า อันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลดน้ำกันนะคะ นี่ก็ลดน้ำไป แต่ว่าลดน้อยๆนะคะ เพราะว่ารากน่าจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ คือแต่ละต้นเหลือรากอยู่ไม่เยอะ ดังนั้นก็จึงค่อยๆให้น้ำก่อน ตอนนี้หยุดการเน่าแล้วนะคะ หนึ่งเดือนก็ยังไม่เห็นร่องรอยของการเน่านะ คือพี่น้ำจะค่อยๆหยอดน้ำอะค่ะ ไม่ได้ให้ทีแบบเยอะเลย เพราะว่าเขามีเรื่องของการเน่าก็เลยต้องค่อยๆดู แล้วก็ค่อยๆสังเกตอาการก่อนค่ะ อ่า พวกนี้นะคะที่เป็นต้นเล็กๆที่แยกออกมา เดี๋ยวเรามา เอ่อ แอบดูรากกันนิดนึงนะคะ ว่ารากน้องมาหรือยัง ซึ่งขอดูต้นเล็กก่อน แอบแอบดูต้นเล็ก นี่รากมาแล้วนะคะ หนึ่งเดือน เนี่ยค่ะ อันนี้รากใหม่ที่เกิดขึ้น แสดงว่าถ้าเรา เอ่อ ล่อรากแล้วก็ให้น้ำที่เหมาะสมเนี่ย รากเขาก็จะค่อยๆมานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราปลูกต่อ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็มี มันก็ออกรากนะคะ ถ้าเขาไม่เน่าเนี่ย เขาก็จะออกรากมาใหม่ได้ ต้นอื่นๆเราก็จะไม่ไม่ต้องดูแล้วนะคะ เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ย อ่าแบบนี้ก็ลักษณะแบบนี้ก็เขียวดีละ อันนี้ก็น่าจะรอดแล้วนะคะ ผ่าน ผ่านเมื่อผ่านไปหนึ่งเดือน โอเคค่ะ พี่น้ำก็จะปิดคลิปนี้ด้วย ผลของการที่เรามาช่วยชำต้นฮาโวเทียฟอร์มกอที่เน่านะคะ ก็รอประมาณหนึ่งเดือน ก็มีรากแล้วก็หยุดอาการเน่าของกอนี้ได้แล้วค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนก็ยังต้องคอยดูอยู่ค่ะ แล้วก็ไม่ได้รดน้ำมากจนเกินไป เอาแค่พอเหมาะ นะคะ แต่ว่าก็ไม่แล้งจนเกินไป เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เอ่อเขากำลังต้องการความชื้นในระดับที่เหมาะสมเพื่อให้รากเจริญเติบโตนะคะ ค่ะ พบกับพี่น้ำใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ